ค่ะ เราจะเราต้องไป ซุ้มไก่เราจะไปซุ้มไก่กันนะคะ ส่วนนู่นก็คือ ไอ้เจ้าบ้านนะคะที่มันมันวิ่งเข้าไปในบ้าน ตามมาเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะมีรถสองคันนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ดิฉันว่ามันไกลนะคะ เดี๋ยวเราจะบินไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่จะเห็นเป็ดนะคะตามเลย ระวังหนามด้วยนะคะ โอ้เป็ดค่ะ เป็ดสองตัวเลยนะคะ เราไปไม่เปิดหรอก รู้แล้ว นี่คือไก่ อันนี้คือไก่ชนนะคะ ชนค่ะไก่ชน ไป ไปกันเถอะ เราจะไปบ้านน้องชอนไปดูสิ่งนั้นว่านั้นมันคือเสียงอะไรนะคะ
เราว่าบินไปเถอะนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เราก็ มาเป็นรถเสร็จแล้วนะคะ เราเห็นศาลพระภูมิด้วยค่ะ นี่คือบ้านของน้องชอนนะคะสวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะไป พบกับบ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะที่มันติดกันนะคะ เพราะว่าเราเดินเหนื่อยแล้วเราขอไปกันเถอะหนึ่งสอง เร็วหนึ่งสอง เราก็เจอแล้วนะคะนี่ มันจะมีรองเท้าสีลูกนั่นก็คือบ้านเขานะคะ
เป็นบ้านของใครคะ
บ้านของ น้อง ชอนค่ะ ก็จะมีบ้านติดกันนะคะ เราจะไม่ถึงบอกที่เราบอกว่าเราจะไม่เข้าไปสำรวจเลย ก็ได้
บินไปดีกว่า
คือ รถของ ปู่ของฉันนะคะ เราเราจะเบียนกันไปนะคะหนึ่งสองแล้ว นี่น้องกันค่ะ คนนี้ชื่อน้องกันนะคะ คนนี้ชื่อเอาเบลค่ะ อ่า ไปแล้วนะคะ แล้วว่าเราเหนื่อยแล้วเราเราไปวิ่งกันเถอะ นี่นี่มันคือบ้านน้ำมง เห็นรถจักรยานสีเขียวๆไหมคะนั่นมันคือรถจักรยานของน้องยาดาค่ะ อันนี้ก็คือไก่ ก็เลี้ยงไก่ ก็เลี้ยงนกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคนอยู่ แต่น้องยูนานไม่อยู่นะคะ คือว่าน้องยูนานไปบ้าน ไปบ้านย่าน้องค่ะ อันนี้ก็คือที่ตัก อันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะ น้องยูนาน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะบินไปหน้าบ้านน้องชอนนะคะ
หาดูกันได้แล้ว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณอับวันนี้ลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ